ภาวะของการสูญเสียกล้ามเนื้อของเราก็จะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆ หนึ่งคือสภาวะ
อืม
atrophy ใช่ไหมครับ กับสอง
อ่า
คือ sarcopenia
อ่ะ
อ่า
ไปนิดนึง
อ่า atrophy คือการสูญเสียกล้ามเนื้อจากการที่ไม่ได้รับการกระตุ้น
ส่วน sarcopenia คือ
อ่า นะครับ ส่วน sarcopenia คือการที่เราสูญเสียตัวของมวลกล้ามเนื้อ ตัวของเซลล์กล้ามเนื้อของเราไปด้วย จากการที่เรามีอายุที่เยอะมากขึ้น
อือฮึ
อ่า ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกาย มันจะเป็นเรื่องของ atrophy ซะเป็นหลักใช่ไหมครับ ซึ่งภาวะ atrophy จะเกิดขึ้นกับ สอง สถานการณ์หลักๆนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของการที่เราไม่ได้กระตุ้นกล้ามเนื้อติดต่อกันเป็นระยะเวลาเกิน สอง สัปดาห์ไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือร่างกายไม่ได้รับตัวของโปรตีนแล้วก็แคลอรี่ที่มากเพียงพอ อ่า
อืม
ในที่นี้คือสมมุติว่าคุณต้องกินพลังงานวันละ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่
แต่แบบอยาก diet อะโค้ชขอกินวันละแปดร้อยแคลได้ไหมอ่า
เออ ถามว่าได้ไหมได้ก็อยากลอง ถ้าอยากลองก็ได้แต่
กล้ามกล้ามเนื้อเป็นไง
เออ เออ แต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นคือกล้ามเนื้อสลาย <laughs> กล้ามเนื้อคือหายไปนะครับ
<laughs>
กล้ามเนื้อคือเราจะสูญเสียกล้ามเนื้ออยู่แล้ว
เออ อืม
เนื่องจากว่าการที่ร่างกายมันมีตัวของแคลอรี่ที่น้อยเกินไปเนี่ยนะครับ มันต้องมีการ compensate นะ มันคือมันต้องมีการแบบเหมือนดึงเอาพลังงานส่วนที่มันเก็บสำรองเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของไข้มันหรือว่าตัวของกล้ามเนื้อเนี่ย
เอามาใช อืม
นะครับ มาแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราได้ใช้ในช่วงที่เราแบบเหมือนพยายามลดไขมันหรือลดน้ำหนักนะครับ
อืม
ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุหลักๆของภาวะ yo-yo effect ด้วย ก็คือการที่เราเนี่ยนะครับเครียดกับการออกกำลังกายมากเกินไป กินพลังงานน้อยเกินไปใช่ไหมครับ กับอีกกลุ่มนึงคือเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้เรื่องของ nutrition คือกินโปรตีนไม่ถึง
อืม
พอทานโปรตีนน้อยเกินไปเนี่ย โปรตีนอ่ะมันก็เป็นเหมือนตัวช่วยซ่อมแซมตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อของร่างกายของเราให้มันกลับมาเป็นปกติ
อืม
และมีความแข็งแรงอย่างนี้ครับ
อือฮึ